อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการอัปเดตของ TalesRunner ครับผม อีอี 안녕하세요 สวัสดีครับผมกับผมจ๊อบครับผมก็วันนี้เราอยู่กันที่ TalesRunner เซิร์ฟเกาหลีกับการอัปเดตกิจกรรมใหม่ครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับกิจกรรมเกาะของความรู้สึกก็ได้ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการแล้วเนาะตอนนี้เนื้อเรื่องก็มาถึงจุดจบที่โคตร happy ending เลยครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย คือตอนนี้นะครับหลังจากที่เหล่า runner นะครับได้ไปช่วยกายนะครับ ตอนนี้กายก็กลับมาฟื้นแล้วเนาะแล้วทีนี้นะครับจากที่เอลิมส์นะครับได้ทำ artifact ร่างของอาชูหรือว่าร่างด็อกเตอร์เฮลนะครับผมแล้วก็เอาวิญญาณใส่เข้ามาตอนนี้กายก็ได้เห็นพ่อตัวเองนะครับ แล้วก็เนี่ยดูสีหน้าเขานะครับผมเข้าไปกระโดดก่อนเลยนะจุดๆนี้นะครับ แล้วก็ด้วยเหตุเนี้ยก็ทำให้กายจากตอนแรกนะครับ รู้สึกดิ่ง หรือว่าแบบมีความในใจแบบว่าเอ้ย แม่งกูไม่มีพ่อแล้วกูไม่รู้จะทำอะไรดีแล้ว พอตอนนี้อาชูมาปุ๊บก็คือกลับมา happy เหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ในส่วนของซาบีน่ากับลาล่านะครับ ตอนนี้ก็กลับมา happy นะครับผมกับกษัตริย์เฮนรี่ที่ 3 แล้วนะครับผมมันจะมีฉากหนึ่งนะครับที่บอกเลยว่าโคตรกินใจมากนะครับผมเป็นฉากที่ตอนแรกนะครับลาล่าก็จุงนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นฉากที่ลาล่าจุงซาบีน่ากับเฮนรี่ที่ 3 นี่คือสิ่งที่ลาล่าต้องการนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยก็คือเจ้าเปียโลก็ทำจดหมายตก แล้วก็เนี่ยครับพอซาบีน่าอ่านจดหมายพวกนี้มันเป็นจดหมายที่กษัตริย์เฮนรี่ที่ 3 เขียนอะแล้วพอกษัตริย์เฮนรี่ที่3อะครับเขาเอาดอกไม้มาให้ใช่ไหม คือตอนจำตอนที่แล้วได้ไหมตอนที่แล้วจอบอะเล่าให้ฟังแล้วว่าซาบีน่าเหมือนกับ ตอนช่วงนั้นอะคือไม่โอเคกับเฮนรี่ที่3เหมือนอารมณ์บอกว่าเอ้ยปล่อยฉันเถอะปล่อยฉันให้อยู่กับหอคอยกาลเวลากับลาล่าไปเถอะแบบว่าอย่ารู้จักกันเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมจนถึงตอนนี้ก็คือซาบีน่าก็กลับกลายเป็นว่ารับดอกไม้อันนั้นนะครับ แล้วก็รู้สึก happy เหมือนเดิม เป็นอะไรที่แบบกินใจมากเลยนะจุดเนี้ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องนี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อเรื่องฮาลังนะครับ แล้วก็ ที่เป็นยมทูตแล้วก็มาช่วยน้องที่ป่วยเนาะเพราะฉะนั้นลองไปดูได้นะครับ ทีนี้อีกอันนึงนะครับผมที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะขอลาลงไปข้างล่างเลยนะครับ นี่ นี่อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ลาล่าก็มาช่วยชิโอเนลนะครับ <laughs> เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยดูดิน่ารักมากเลย ให้ช่วยอะไรดีคะเอาอะไรดีเนี่ยมีให้เลือก <laughs> แล้วสักพักก็แบบโอเคก็ได้นี่เขาแบบลาล่าก็ทำเค้กไหมน่ารักนะครับผม <laughs> แล้วก็นี่ครับก็คืออาชูนะครับผมที่กำลังปัดรูปด็อกเตอร์เฮลนะครับตัวเองเป็นด็อกเตอร์เฮลแล้วก็กอดเจ้ากายอยู่นะครับเนี่ยอบอุ่นเนาะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับผมเจ้าเอลิมส์นะครับกับอาชูก็ยังไม่ถูกกัน แต่ว่าตอนนี้เหมือนสายสัมพันธ์จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเหมือน ตอนนี้เอลิมส์ก็ กลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนพยายามจะแก้ข้อผิดพลาดในอดีตที่ตัวเองทำเอาไว้อยู่นะครับที่ทำให้ ลูกชายของด็อกเตอร์เฮลอีกคนหนึ่งนะครับต้องจากไปแต่ว่าอย่าลืมนะครับตอนนี้ยังมีอีกตัวละครหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับแล้วก็ยังโดนมนต์ดำอยู่ก็คือนี่ครับผม อีทึนนะครับโอเคยังไงก็เราก็จะอาจจะไปดูนะครับในเนื้อเรื่องต่อไปก็ได้ซึ่งเราก็รอกันต่อไปว่าเราจะช่วยเหลืออีทึนยังไงเพราะว่าอีทึนนี่ก็น่าจะหนักอยู่พอสมควรนะครับบอกเลยว่า เนื้อเรื่องนี้นะครับเราไม่ค่อยได้เห็นเมืองเทลสแลนด์ที่ happy แบบนี้มันนานมากนะครับผมแบบที่ทุกคน happy อะไร happy แต่อย่าลืมนะว่าตอนนี้เนี่ยยังมีอย่างหนึ่งที่ไม่ happy ก็คือเหล่าอดูบิสกับเอเดนนั่นเองนะครับยังไงก็ตามนี้เลยรอดูเนื้อเรื่องต่อไปว่าจะเป็นยังไงครับอ่ะกลับมาที่กิจกรรมใหม่ที่อัปเดตวันนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมนี้ครับ Survival Time Machine ครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมที่สายบอสนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นสายกาหรือสายหมึกนะครับห้ามพลาดเลยทีเดียวเพราะว่าเขาได้นำด่านกาด่านหมึกหรืออาจจะมีด่านอื่นๆในอนาคตนะครับมารีเมคใหม่ครับผมจนกลายเป็น หน้าตาแบบนี้ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยพอมันพูดถึง Time Machine นะครับแน่นอน Time เกี่ยวกับเวลาเพราะฉะนั้นบอสของเราก็จะหน้าตาแปลกๆครับอย่างเช่นอันแรกนะครับผมก็จะเป็นปูหมึกกับปูกานะครับผมนะ Grandpa นะครับผมเนาะยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะจังไรขนาดไหนนะครับผมเพราะว่ามันกวนตีนจริงนะสำหรับ2ด่านนี้อ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนว่าไอ้แล้วมันทำหน้ากิจนี้ทำไมคือถ้าเกิดว่าใครที่มาเล่นกิจกรรมนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเล่น2สนามนี้หรือว่าเล่นสนามใดก็ตามคุณมีสิทธิ์จะได้ไอเทมหนึ่งครับเป็นไอเทมเฟืองนะครับเป็นเฟืองเอาไว้ใส่ในนาฬิกาเนาะทีนี้พอคุณได้เฟืองเนี่ยให้คุณเอาเฟืองครับมากดส่งซึ่งคุณมีโอกาสจะได้รับอะไรบ้าง EXP TR สารพัดอย่างแล้วก็จะได้กล่องตัวนี้ไปนะครับเป็นกล่องประจำกิจกรรมซึ่งกล่องประจำกิจกรรมนะครับก็จะมีของต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่า pose นะครับท่าเอฟเฟกต์ต่างๆเนาะเนี่ยเอฟเฟกต์ฮาโลวีนฉลองฮาโลวีนก็ถูกใส่ในนี้นะครับแล้วก็มีพวกเนี้ยเห็นไหม แล้วก็ของที่สำคัญเลยที่จ๊อบอยากให้ดูนะครับคือไอ้เมื่อกี้เห็นไหมถ้าเกิดว่าคุณได้ชิ้นส่วนตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีไอเทมหนึ่งนะครับที่เพิ่งเพิ่มมาใหม่นะครับผมมันคืออันนี้ครับผม อันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเซตที่สวยงามมากนะครับผมนะน่าจะชื่อว่าอันนี้ไซมาหนึ่งนะไซอะไรไซกัสไซนัสไซนัสนะครับผมประมาณเนี้ยก็ไซนัสนะครับไซนัสโอเคยังไงก็ใครที่สนใจนะครับมาเล่นโดยการเปิดกล่องไปเรื่อยๆนะครับให้หาชิ้นส่วนตัวนี้ให้ได้เนาะสำหรับ status นะครับผมของปีกให้ดูปีกก่อนเลยปีกตัวนี้นะครับจะบวกปลดเร่งนะครับดังนั้นใครที่แบบว่าอยากได้ปีกปลดเร่งก็เจ้านี้เลยนะครับแล้วก็บวกเร็วบวกแรง EXP TR บวก 100% กันไก่กันเพนกวิน 5% ต้านทานไฟฟ้า 30 ระยะเวลากด 15 15 กันเกต 25 นะครับเกต dash 5% ก็เหมือนกับปีกแค่คล้ายปีกทั่วไปแล้วเนาะยังไงก็ใครที่สนใจก็มาสุ่มได้นะครับแล้วก็จะมีส่วนอีก2ส่วนนะครับจะเป็นส่วนใบหน้าส่วนใบหน้าก็จะประมาณนี้นะครับตัดก็ไม่มีอะไรมากไอ้นี้ก็บวกควบคุมบวกโชคบวกเนี่ยครับผมลดระยะเวลาในการโดนอุปสรรค 3% นะครับอันนี้หน้าเนาะแล้วก็ส่วนหัวนะครับผมส่วนหัวก็นี่ครับตามนี้วันนี้อาจจะไม่ได้โชว์ตัดเยอะนะครับเพราะว่าของมันไม่ได้แบบอัพเยอะขนาดนั้นนะครับอันนี้จะเป็นเร่ง2เร็วไม่ใช่แรงเร็วดิเร่ง2แรง1นะครับเร่ง2แรง1โชค 50% ไม่มีเร็วนะเมื่อกี้พูดผิดโชค50เร่ง2แรง1นะครับแล้วก็ระยะเวลากดค่าความกด 100% เกรดแดช 3% ตามนี้นะครับยังไงก็มาสุ่มหากันได้หรือคุณอาจจะได้เป็นกล่องตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับกล่องไซนัสนะครับผมก็จะประมาณนี้ เซกนัสเนี่ยครับก็ไปหาได้นี่มาเป็นห่อเลยหรือจะไปแลกเป็นอันนี้เอาก็ได้นะครับซึ่งเศษตรงนี้นะครับตัวนี้จะใช้10ชิ้นอันนี้4ชิ้นอันนี้4ชิ้นก็หาให้ครบละกันแต่แนะนำว่าให้หากล่องเกษตรนะครับเก็บไปเรื่อยๆกิจกรรมนี้มีจนถึงเดือนหน้านะครับผมมันเขียนไว้อยู่นะครับ3เดือน11เนาะโอเคก็เอามาส่งเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเปิดกล่องเลยแล้วกันไหนๆก็ได้กล่องแล้วมาเปิดเลยอย่ารอช้า โอ้โหขอแต่งงานท่าจุ๊บ หมุนตัวท่าเต้นโอ้โหกิจ developer ดีๆนี่เองนะครับผม <laughs> โอเคอันนี้คืออย่างแรกที่อัปเดตนะครับอย่างที่2ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณมาดูใน Quest Tales Book นะครับมันจะมีตัวนี้ เห็นไหมก็ให้คุณมา login นะครับแล้วก็ทำ quest ที่เนี้ย quest บาง quest นะครับอย่างเช่นให้เล่น1รอบ3รอบเนี่ย7รอบ15รอบนะครับผม login 60 120 180นะครับผมก็จะได้ตั๋วเนี้ย7ใบต่อไปถ้าเกิดว่าคุณนะครับอันนี้เห็นไหมครับเข้าเส้นก็จะได้อีก1ใบนะครับเข้าเส้น10รอบ1ใบเข้าเส้น5รอบอีก1ใบแล้วก็เข้าเส้นรอบเดียวอีก1ใบก็รวมแล้วเราจะสามารถได้ไอ้เจ้าเนี่ยนะครับวันละ10ใบนั่นเองซึ่งถามว่า10ใบนี้ไปทำอะไรแน่นอนครับ ไอเทม 3S หน้ากากมาแล้วครับผมก็คือหน้ากากฝ่ายเทพนะครับที่มีชื่อบอกเลยว่าชื่อเท่มากเลยนะครับผม Castitus นั่นเองนะครับหน้ากากบริสุทธิ์ Castitus นะครับก็สำหรับตัวนี้ก็คือเราจะใช้ไอ้เจ้าตั๋วกระดานเมื่อกี้ครับที่ได้จากการทำ quest เนาะมาสุ่มหาเรื่อยๆนะครับผมคุณสามารถกดทีละอันก็ได้หรือจะเขย่าทีละ5แบบนี้ก็ได้ครับ ไป นะอันนี้คือวิธีการเขย่าทีละ5นะครับซึ่งคุณอาจจะได้โบนัสด้วยนะครับผมบางทีอาจจะไม่ได้แบบเขย่าแล้วออก5อันอย่างเดียวอาจจะได้โบนัสแถมไปด้วยจึ๊บ ชึบ ชึบอันนี้ไม่ได้โบนัสนะครับแล้วก็ได้ของอะไรไปก็ค่อยว่ากันซึ่งก็คือเกลือแดกครับผมนะและนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะครับถามว่าเราเล่นไปเพื่ออะไรแน่นอนครับเพื่อหน้ากากแน่ๆถามว่าหน้ากากที่เราได้จะเป็นหน้ากาก Triple S เลยไหมคำตอบคือไม่ครับมันจะเป็นหน้ากากแบบ Double S ซึ่งหน้ากาก Double S นะครับคุณจะต้องเอาตัวนี้เก็บไว้ก่อนแล้วไปแลกเป็น Triple S อีกทีนะครับผมสำหรับ Triple S นะครับจะใช้ Double S แล้วก็ใช้เศษตัวนี้นะครับ100ชิ้นซึ่ง100ชิ้นนาทีนี้อย่างที่คุณเห็นนะครับก็จะบวก status ที่ เอาตรงๆมันไม่ได้ว้าวเพราะว่าตัดมันคล้ายๆกับกัตโตนี่เลยนะครับถ้าเป็นกัตโตนี่เนี่ยมันจะบวกเร่งกับควบคุมใช่ไหมแต่ว่าไอ้เจ้าเนี่ยจะบวกเร็วกับควบคุม1นะครับผมแล้วก็โชค 80% แล้วก็พวกการไอเทมต่างๆนะครับแล้วก็บวกไอเทม1ไม่ว่าจะเป็น ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นกันถาดแล้วก็เพิ่มระยะเวลาของสายลมใช่ไหมครับแล้วก็เมลอน ของกัตโตนี่บวก 30% อันนี้ก็เหมือนกันเลยเหมือนก๊อปกัตโตนี่มาเลยครับแล้วก็บวก 30% ประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ระยะเวลาเกรดค่าความเกรดก็ 10% แล้วก็เกรดแดน 5% ประมาณเนี้ยนะครับผมคล้ายๆกัตโตนี่เลย จริงๆแล้วก็แค่นั่งเก้าอี้จะเปลี่ยนจากเก้าอี้มาเป็นเก้าอี้เทพนะครับยังไงก็ใครที่ชอบหน้ากากนี้คิดว่ามันเท่ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับหา Double S ก่อนแล้วค่อยอัพเป็น Triple S นะครับโดยการเก็บเศษตรงนี้ไปเรื่อยๆเศษตรงนี้หาได้ยังไงเศษตรงนี้ได้จากการที่คุณนะครับ เนี่ยเห็นตรงนี้ปะให้คุณเปิดกระดานเนี่ยแล้วก็เก็บเศษไปเรื่อยๆและแน่นอนถ้าเกิดว่าเศษไม่ครบอะไรเงี้ยมันน่าจะ reset ได้มั้งเพราะว่ามันมีไอตัวข้างล่างมันมีปุ่ม reset อยู่นะครับก็เก็บไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆกิจมันอยู่อีกนานนะครับผมนะจนถึง3พฤศจิกายนนะครับถ้าเล่นทุกวันขยันทุกวันก็ได้แล้วนะครับสบายๆแล้วก็ไอ้เจ้าเศษตรงนี้นะครับมันก็ได้จากไอ้เจ้าระบบขั้นเหมือนกันนะก็ถ้าเกิดว่าคุณมาดูระบบขั้นตัวนี้ก็เห็นไหมครับจะมีเนี่ย8/15 8/45คืออะไรมันเกิดจากการที่เราส่งเฟืองครับถ้าเกิดว่าเรายิ่งส่งเฟืองเยอะตัวเลขมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วถ้ามันครบขั้นก็รับไปได้เลยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องทุ่นแรงหรือคุณอาจจะได้จากกล่องไปเลยก็ได้แบบไม่ต้องมานั่งทำปรากฏเปิดปุ๊บเฮ้ยหน้ากาก 3S แตกก็จบเลยครับงานนี้แต่ว่ารู้สึกว่าหน้ากาก 3S นี่น่าจะอยู่ในนะครับผมหรือว่าตาถั่วไปแล้วอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่านี่โอ้โหอยู่หน้านี้นะครับผมยังไงก็ไปนั่งหาได้นะสำหรับเจ้าหน้ากาก 3S เนาะโอเคต่อไปครับก็ <laughs> นิดเดียวเอง <laughs> ปกติหน้ากาก 3S จะต้องอธิบายนานๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่นะครับผมเนาะก็อย่างที่คุณเห็นนะครับโอเคแต่จริงๆแล้วนะครับถามว่าไอ้ WS เมื่อกี้นะครับผมถามว่าถ้าเราไม่แบบมาหาตรงนี้แล้วเราแลกเอาได้ไหมมันแลกได้นะครับก็ใช้เศษตัวนี้30เศษในการแลกหน้ากาก WS แล้วก็มาแลกเป็น Triple S อีกทีก็ได้ก็ใช้130ชิ้นซึ่งไม่คุ้มนะครับแนะนำว่าถ้าเล่นทุกวันก็มาสุ่มกระดานแล้วก็หาดีกว่าอย่างนั้นดูโอเคกว่าอีกนะครับโอเคมาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการอัปเดตต่อไปครับก็คือกระดานลูกเต๋าฮูมงครับผมตอนนี้นะครับกระดานลูกเต๋าฮูมงของเราก็เพิ่มไอเทมใหม่เข้ามานะครับ ก็มี4ไอเทมนะครับ3ไอเทมแรกนะครับผมก็จะเป็นไอเทมหน้ากาก The Purge นะครับผม จริงๆมันคือหน้ากากนีออนแหละแต่ว่าทำไมถึงเรียก The Purge เพราะว่ามันเหมือนหนังเลยอะ <laughs> ดูดิ เนี่ยเห็นไหมใครที่เคยดู The Purge นะครับผมเขาก็จะชอบใส่หน้ากากนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วใครงงว่า The Purge คืออะไร The Purge มันเป็นหนังที่แบบว่าถ้าสรุปสั้นๆก็คือ สมมติถ้าวันหนึ่งกฎหมายไม่มีผลก็จะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละก็จะเป็นคืนของการแบบฆ่ากันอะไรเงี้ยก็ไปนั่งดูได้ เนี่ยมันเหมือน The Purge เลยยังไงก็ตามนี้นะครับ แล้วก็จะมีอันที่ 2 ก็จะเป็นผ้าคลุม assassin นะครับผมหมวกสีดำนะครับเนี่ยบอกเลยว่าต้องจัดนะครับไอ้เจ้าหมวกเนี่ยเห็นนะ แล้วก็เดี๋ยวใส่เพศหญิงนี่โอ้โหโคตรเท่ โคตรเท่นะครับผมอย่ารอช้าแล้วก็อันที่ 3 ที่เพิ่มเข้ามาครับก็คืออันนี้เป็นเกรดดับเบิลครับเป็นหน้ากากนะครับผมปีศาจนะครับ อันนี้จะบวกพลังนอกนะครับผมเร็วอันนี้ไม่ใช่เร็วอันนี้ แรงนะครับ อันนี้แรง 1 บวกแค่แรง 1 นะ โชค 30%แรง 1 นะครับผมแล้วก็ EXP ก็ตามนี้เลย <laughs> ปลดล็อกค่าประสบการณ์ 500 นะครับ บวกพลังนอกเนาะยังไงก็สามารถจัดได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าโอ้โห ชีวิตนี้เกลือมากก็คุณสามารถเอาตั๋วสีม่วงนะครับ ซึ่งเป็นตั๋วจากการเดินกระดานครบนะครับ มาแลกของที่ยังไม่มีก็ได้นะครับผมตอนนี้ก็โอ้เอาตัวตรงขั้น 3 นี้แลกเยอะนะ มันควรจะขึ้นเวอร์ชันใหม่ได้ไรจริงๆ <laughs> นะเอาละครับก็ประมาณนี้เนาะโอเค ต่อไปการอัปเดตกลับไปที่ร้านค้าครับ เมื่อกี้จับข้ามมาอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้ครับ ตอนนี้เซตที่ 2 นะครับ มาแล้วจากตอนแรกเป็นเซตของสายลม ตอนนี้เป็นเซตของไฟบ้างนะครับผมเป็นเซตของแสง ไม่แน่ใจว่ามันจะมาธีม ดินน้ำลมไฟดินน้ำลมแสงอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันแรกเป็นลมไปแล้วน่าจะมาคอนเซปต์นี้นั่นแหละ ก็ตัดคงไม่พูดอะไรเยอะ เพราะมันคล้ายๆกับอีเซตเมื่อกี้เลยอย่างเช่นตัวนี้เป็นปีกใช่ไหมครับ ปีกตัวนี้ก็เร็ว 1 เร่ง 1 นะครับ EXPTR ก็ประมาณนี้แล้วก็บวกพังนอกนะครับ โอเคเนาะแล้วก็เซตที่แล้วก็บวกพังนอกเหมือนกันถ้าเกิดว่าไปดูปีกนะครับเนี่ยปีกนี้ก็บวกพังนอกเหมือนกันเห็นไหมแต่แค่ปรับเปลี่ยนตัดแค่นั้นเอง ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวนะครับอ่ะเห็นไหมส่วนหัวตัวนี้บวกเร็ว 1 โชค 60%นะครับแล้วก็ VIP Level X ปลดล็อกค่าประสบการณ์ EXPTR ก็ตามที่เขียนในนี้เลยนะครับ อ่ะต่อไปอีก 3 ส่วนที่เหลือก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงนี่สัตว์เลี้ยงเนาะอันนี้บวกแรง1นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ชูเว็บอันนี้มองไม่ชัดแต่เป็นเขาเรียกว่าแมสเขาเรียกว่าอะไรสติ๊กเกอร์บนหน้านะครับผมอันนี้ควบคุม1แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับผมก็คือเป็นผ้าพันคอนะครับ แต่ผ้าพันคอนี่สวยผ้าพันคอนี่สวยนะใช้ได้เลยนะครับผมก็บวกพังนอกแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรดี <laughs> แล้วก็มันจะมีกล่องนี่ครับไซนัสอีกอันหนึ่งนะครับ ยังไงก็มาลองหาได้นะครับ เอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันสำหรับใครที่มาเล่นกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็ซื้อตัวนี้เนาะในการสุ่มก็ cash สถานเดียวเลยครับ โอเคไหมอ่ะไปต่อครับผม 1,200 cash นะครับในการสุ่ม 1 ครั้ง ต่อไปตอนนี้ดีเดย์มีการขายนี่ตัว trade 2020 ครับผมก็ใครที่นะครับผมพลาดของในกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในปี 2020 นะครับผมโอ้มีอะไรบ้างอะ Tales Secret ใช่ปะแล้วก็กิจอะไรอะ Underworld ต้นๆป้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถมาตรงนี้ได้เลยนะครับเอาง่ายๆปี 2020 มีอะไรก็สามารถไปนี่ได้เลยนะครับผมเนาะไปสุ่มหาในตัว trade ตรงนี้ได้หรือถ้าอยากจะดูไอเทมนี่คือรายชื่อไอเทมนะครับแต่ว่าจะคงไม่แปลแน่นอนเพราะว่าดูดิเนี่ยสารพัดอย่างเลยแต่ว่าเป็นไอเทมที่อยู่ในปี 2020 ก็คือเมื่อปีที่แล้วนะครับผม เนาะ โอเคนะครับเอาละแต่ถ้าเป็นของพี่ไทยก็น่าจะเป็นตัว trade 2021 นั่นแหละก็ไป trade หากันได้นะครับนะ โอเคก็จริงๆการอัปเดตก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับผมยังไงก็ใครที่สนใจนะครับอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันด้วยลืมอีกอย่างหนึ่งนี่ห้ามพลาดเลยตอนนี้ Tales Archive หรือว่าหนังสือเก่าของเราเพิ่มกิจกรรม Underworld เข้ามาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจ๊อบกำลังรวบรวม quest อยู่นะครับใครที่อยากรู้ว่า quest ตอนนี้มีอะไรบ้างก็ตอนนี้จ๊อบแอบแปลไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้เลยแล้วก็ pause คลิปนี้ไปดูได้แต่ว่าอาจจะยังไม่หมดนะยังไงก็รายละเอียดต่างๆก็อาจจะรอดูนะครับใน Discord เดี๋ยวจ๊อบจะเขียนอีกทีหรือจะแปะเป็นไอเนี่ยครับผมเพราะว่าปกติเวลาจ๊อบทำ Archive อะครับ จ๊อบจะทำเป็น Google ใช่ไหมทำเป็น Google Form เนี่ย Tales Archive เนี่ยใช้ command Tales Archive อะครับแล้วมันก็จะมีลิงก์ตัวเนี้ย ซึ่งพิมพ์ตามลิงก์นะครับผมเนี่ยลิงก์ข้างๆนะครับ pause แล้วก็ไปพิมพ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจ๊อบแปะอีกทีให้หนึ่งก็ได้แล้วก็เดี๋ยวจ๊อบจะไปเขียนนะครับในส่วนของกิจกรรม Underworld ตรงนี้ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแปะอีกกิจกรรมตรงนี้ด้วยที่เล่นในกิจกรรมเผื่อมันเข้ามาในไทยในอนาคตเนาะโอเคยังไงก็รอได้เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะจ๊ะโอเค แล้วก็จะบอกว่ามี อะไรมาไว้อะไรสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟไทยด้วยนะครับผมก็ล่าสุดเซิร์ฟไทยมันเพิ่งอัปเดต Underworld มาแล้วก็หลายคนน่าจะเสียเหรียญจากการแลกไอ้เจ้า ชุดSnow Label ไปแล้วใช่ปะนี่ดูมันทำ มันเอา Snow Label เข้ามาใส่ใน Tales Archive แล้วคือพอมันทำอย่างนี้ปุ๊บ แล้วกูจะไปแลกในตอน Underworld ทำไมวะเนี่ย <laughs> แต่มันคงน่าจะ feel เดียวกันกับไหลเนี่ยอย่างเช่นแบบพวกนี้พวกแต่เอาตรงๆพวกนี้เราไม่ว่ากันถูกไหมเพราะว่ามันเปิดได้จากกล่องไงแต่คือไอ้กิจ Underworld มันแปลกไงคือมันเปิดได้ปุ๊บมันไม่ได้เป็นหลอดไงถูกไหมฮะเราก็ต้องเอาเหรียญไปแลกประเด็นคือแล้วกูจะไปแลกทำอะไรทำไมอย่างเงี้ย <laughs> กิจอื่นไม่ว่าแต่กิจนี้มาปุ๊บโอ้โหเกาหัวเลยพอมันทำอย่างนี้นะฮะแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นแบบอัปเดตเรื่องระบบผสมระบบอะไรนี่ก็ว่ากันไปเป็นเนื้อเรื่องนะครับยังไงก็มาจัดได้นะครับสำหรับไอ้เจ้า Archive ของ Underworld นะครับใครที่ได้โปรใครที่ได้ซองจดหมายชื่ออะไรเงี้ยก็มารับได้นะครับผมของรางวัลอยู่ตามนี้เนาะ โอเคอีกอย่างหนึ่งตอนนี้มีด่านใหม่ที่เพิ่มเข้ามา2ด่านที่จะไปรีวิวครับด่านแรกเลยนะครับก็จะเป็นด่านหมึกแล้วก็ด่าน2ก็จะเป็นด่านกิ้งก่าซึ่งตอนนี้นะครับมี นี่การ์ดใหม่เข้ามา2การ์ดนะครับเป็นการ์ดหมึกกับการ์ดกิ้งก่านะครับผมก็อย่าลืมไปรับกันด้วยก็จะได้เป็นกล่องอันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้แล้วรับออกมาเป็นนี่3กล่องไปเปิดเลยอย่ารอช้าครับผมอันดับแรกเปิดเจ้านี่ก่อนอันนี้เป็น Bright Moon ได้อะไร โอเครู้เลยว่ากากต้องเป็นของกากแน่ๆมา ตัวก็บ้าแล้วสุดท้าย3กล่องเปิดเลยทีเดียวครับไหนดูซิว่าจะได้อะไร ขอบคุณมากครับผมไอเทมมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยโอเคมาครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปดู2ด่านกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงครับไป let's go โอเคครับผมด่านแรกที่เราจะมารีวิวกันนะครับเริ่มจากกิ้งก่าก่อนเลยนะครับเพราะว่าด่านนี้นะครับน่าจะเป็นขวัญใจประชาชนนะครับของคนที่เล่น TalesRunner นะครับผม อ่ะก็ด่านนี้มันไม่ใช่แค่กาอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันมีการไปผสมกับด่านด่านหนึ่งด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือด่านอะไรครับผมพอคนลงมาปุ๊บแน่นอนชวิงนี่แหละครับผมที่มันเพิ่มเข้ามาโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะเล่นแต่แรกเลยเหรอใจเย็นนะ <laughs> ก็แต่ละคนนะครับจะมีไอเทมเป็นของตัวเองนะครับผมซึ่งไอเทมจะมีทั้งหมด3แบบนะครับก็จะมีไอเทมค้อนถาดนะครับที่จะกำลังถืออยู่นะครับก็คือถ้าเขวี้ยงโดนใครคนนั้นก็จะโดนถาดไปนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะเดี๋ยวรอจังหวะตอนนี้เก็บเกรดก่อนเก็บเกรดก่อนโอเคแล้วก็อันที่2นะครับจะเป็นค้อนแช่แข็งนะครับอย่างที่ตอนแรกเห็นเนาะมันมีคนโดนแข็งข้างหน้าเลยตอนแรกแล้วก็อันที่3ก็ได้เป็นค้อน ผีนะครับผมคือใครโดนปุ๊บก็วิ่งสลับซ้ายขวานะครับผมไม่มีอะไรมาก นี่พอถึงจุดนี้มากิ้งก่ามาละกิ้งก่ามาละกิ้งก่ามาละทำไงดีเราเกตเลยละกันจะบอกว่าเนี่ยครับจะเควียงคอนละเอาไม่มีใครโดนเลยเยี่ยมมาก <laughs> เนี่ยครับเราเกตเลยเนาะจะบอกว่าเราต้องไวนิดนึงนะครับเพราะว่าบอสตัวหลังเนี่ยนะครับไอ้เจ้ายายกิ้งก่าเนี่ยคือมันไวมากนะครับมันไม่เหมือนกับด่านปกตินะที่มันค่อยๆมาคือเราจะมัวแต่ชักช้าไม่ได้นะครับ เกมมันไวพอสมควรเลยแล้วก็ลูกกิ้งก็ตัวใหญ่อีกเห็นไหมครับแล้วก็อีกาก็ตัวใหญ่อีลูกกิ้งก็ใหญ่นะครับผม ต้องทำเวลาละ ช่วงนี้นะครับมันจะหยุดพักนะครับผมเอ้ยชนกูจังเฮ้ยมันมาแล้วนะ เราจะมัวแต่ชักช้าไม่ได้นะครับผมสำหรับด่านนี้คือจะบอกว่าใครที่นะครับมีคอร์สอะไรนะครับเราก็สามารถมาใส่เดียวกันตรงเนี้ยโอ้ยชิบหายละชิบหายละ ซึ่งกิ้งก่านะครับมันจะให้เราหยุดพักสักระยะหนึ่งนะครับผมก็ไฟกันเองตบกันเองนะครับผมแล้วก็ใครที่แพ้ก็ตามนั้นแล้วก็กิ้งก่าถึงจะไปต่อเอาง่ายช่วง break time แหละให้ fight กันนะครับใช้ค้อนตัวเองให้เต็มที่ในการจัดการคน นั่นแหละโอเคไปแล้ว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 โอเคสวยงามอยู่เฮ้ยเกตแล้วเกตแล้วเกตเลยเกตเลยเอาละ เฮ้ยตานี้ได้เข้าเส้นแน่ โหตอนเล่นตอนแรกบอกเลยโดนคนแกล้งนะผมทั้งอะไรต่อมีอะไรโดยเฉพาะตรงสายฟ้านะครับผมใครที่มีแบบไอ้ค้อนถาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ได้กันถาดขนาดนั้น ก็โดนไปแล้วก็โดนสายฟ้าสีแดงไปแล้วก็ตายเฮ้ยอันนี้สบายละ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 แล้วก็นี่นะแล้วก็โอ้เอ้า โดนเด้งทีหนึ่งแล้วก็เข้าเส้นไปเลยครับผม เนี่ยแหละครับด่านกิ้งก่าเอาล่ะถ้าเราเล่นแค่นี้มันน่าจะยังไม่พอนะครับเพราะว่าหลายคนอยากจะเห็นลักษณะของค้อนด้วยเดี๋ยวเราไปดูอีกรอบนึงละกันเผื่อจะได้ค้อนที่ดีกว่านี้ครับอ่ะไปดูกันครับโอเคจ้าอ่ะมาอีกรอบนึงนะครับสำหรับด่านกิ้งก่าอย่าลืมนะครับตอนที่เราลงมาปุ๊บมันจะสุ่มค้อนให้เรานะครับเป็นค้อนประเภทอะไรก็เอาตัวรอดให้ได้ละกันนะครับเอาละ เอายังเอายังเอายังอยากเล่นมากเลยนะครับอยากเล่นมากโอเคลงมา ชวบ ครั้งนี้เราได้ไปค้อนอะไรครับค้อนอะไรค้อนผีโอเคสวยงามครับผม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก แต่เอาตรงๆค้อนผีมันน่าจะไว้ใช้กับช่วงที่มันเป็นลูกกิ้งมั้ง ลูกกิ้งไก่รถไถอ่ะนะครับผมน่าจะใช้ได้ดี โอเคครับมาโอ้โหมีทำนังแข็งสารพัดอย่างฐานก็มาไอ้นู่นก็มี นะครับโอเค ไป โอ้โหเรียบร้อย สวยงามครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่แหละวิ่งไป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 ชวบ นั่นแหละครับ ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวจะบอกว่าอ่ะมาละมาละมาละทีเนี้ยอย่าที่จะโอ้โหมัน สารพัดอย่างเลยเฮ้ยใจเย็นดิ <laughs> จะบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งที่กิ้งก่ามันจะหยุดพักนะครับผมเนี่ยห้อง2จำเอาไว้นะครับมันจะหยุดพักให้เราไฟกันเนาะตอนนี้เราก็วิ่งตามปกติไปก่อนนะครับผมแต่ว่าชิบหายละมันต้องเก็บเกรดปะ เดี๋ยวมันชนกันตอนสายฟ้าแดงอ่ะไม่งั้นชิบหายแน่ๆเฮ้ยต้องรีบไปละ ไปครับนี่ไงเกรดเต็มพอดีเกรดเลยป่ะโอ้โหว่าแต่ชนเฮ้ยกิ้งก่าข้างหลังมันมาแล้วนะไปเกรดเลยเกรดเลยเกรดเลยถ้าเราหมดแต่เกรดข้างหลังนี่ไม่รอดแน่นะครับกิ้งก่ามันไว ไอ้ใหญ่กิ้งก่ามันไวโอเคครับผมโดดไปเลยอ้าวมานี่สิไหนใครยืนอยู่เฉยๆ มานี่เลย ชนรัวๆเลยครับชนรัวๆเลยชนรัวๆเลยสารพัดอย่างมากตอนนี้ วืบ แล้วก็โอเคครับมาอีกสายหนึ่งโดดข้ามเอาละสบายแล้วครับ ไปวิ่งไปเลย เอาตรงๆเหมือนด่านกิ้งก่าอันนี้มันก็ไม่ได้ยากเท่ากับด่านกิ้งก่าแบบปกติมั้ง นี่มองว่าด่านกิ้งก่าปกติยากสุดแล้วอ่ะอันนี้มันเหมือนแค่ทำออกมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นด่านกิจกรรมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นด่าน survive นะมันสามารถสร้างห้องเล่นได้นะครับตัวเนี้ย สร้างห้องเล่นแล้วก็เลือกด่านนี้ได้นะก็อาจจะอยู่กับเรายาวๆเลยก็ได้ แต่ก็ดีนะที่ทีมงานเขาเอาแบบพวกด่านบอสอะไรมารีเมคอีกทีหนึ่งถึงแม้จะใส่ความกวนตีนเข้าไปแต่ว่ามันก็ยังรู้ว่าแบบมันทำให้ระบบนี้ไม่ร้าง แล้วมันเป็นเอกลักษณ์เลยไงพอพูดถึง TalesRunner คงพูดถึงอะไรกิ้งก่าหมึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยเอาละเข้าเส้นแบบสวยงามครับเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะกับด่านที่2ครับด่านปลาหมึกป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โหแล้วดูที่หนึ่งหน้ากากใหม่ไปเลยนะครับผมปีกใหม่ด้วยเสียไปกี่แสน <laughs> โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับด่านสุดท้ายของเราครับด่านปลาหมึกนั่นเองนะครับผมเรียกว่าปู่หมึก ปู่หมึกตาหมึกตาหมึกนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเห็นภาพนะครับคุณก็จะเห็นเลยว่ามันคุ้นๆกับด่านอะไรสักด่านที่อยู่ในซองชูชินใช่ไหมถูกต้องครับด่านระเบิดกอบลินยังไงล่ะนะครับผมอ่ะก็ด่านระเบิดกอบลินนะครับผมก็คือ มันก็จะแบบพอวิ่งไปเรื่อยๆมันก็จะมีคนที่ได้ระเบิดใช่ไหมแล้วก็เราก็ต้องส่งให้ชาวบ้านก่อนที่มันจะตูมถูกไหมไอเนี้ยเหมือนกันเลยครับก็คือเราเล่นด่านหมึกปกติธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็สักพักจะมีคนที่ได้ระเบิดเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้องเป็นลูกมันอะลูกหมึกสีชมพูอ่ะนั่นแหละแล้วเราก็ไปเอาลูกหมึกสีชมพูเนี่ยส่งให้กับคนอื่นนะครับเพื่อไม่ให้มันโดนช็อตนะครับผม โอเคไปเราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเอาละ มาถึงจุดนี้แล้วครับลูกหมึกมาแล้วยังมันจะมีการแจ้งครับว่าเรามีการส่งลูกหมึกแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกหมึกมาแล้วครับผม เนี่ยเห็นวงสีแดงไหมใครมีวงสีโอ้ชิบหายแล้วเฮ้ยกูไม่เอาโอ้เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ไม่เอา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 โอ้โหมันจะระเบิดแล้วมันจะระเบิดแล้วโอ้โหเฮ้ยกลับมาไม่เอาไม่เอาไปที่อื่นอย่าไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห my god ด่านนี้นะครับผมก็อย่างที่คุณเห็นนะครับมันจะมีอย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม2เฟส2เฟสผ่านไปแล้วเฟสแรกโอเคไปครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับสายฟ้าสีแดงมาแล้วทั้งที่หลายคนงงว่าฮะตัวส้มไม่มีไฟแดงด้วยเหรอ ก็มีนะผมแต่ก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะ อ่ะดูไปเรื่อยๆ ไปครับวิ่งไป โอ้โหแล้วก็ชนเก่งจังเลยเนี่ยทำไงดีเกตแม่งเลยละกันโอเคสวยครับเอ้ยเฮ้ยหมึกมาแล้วหมึกมาแล้วหมึกหลังมันมาไวมากนะครับผมย้ายหมึกย้ายหมึกโอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป สวยครับ สวยครับเอาละมาแล้วมาละ เฟสสองเฟสสองใครอะดูก่อน โอเคข้างหน้าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับผมเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวไปเฮ้ยเฮ้ยเอาละคนข้างหน้าไม่ยุ่งเกี่ยวครับเราอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับผม happy happy สบายสบายให้มัน fight กันเองนะครับจริงไหมจริงไหมเพื่อนจริงไหมเพื่อน ตอนนี้ตูมโอเค อ้าวรอดแล้ว <laughs> รอดแล้วครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บเกรดก่อนละกันจึ๊บโอเค ไปครับวิ่งไปเรื่อยๆเก็บเกรดไปเรื่อยเอาละเฮ้ยมันเกรดกันแล้วโอ้ เฮ้ยตายแล้วตายโอ้โหเกือบไม่รอดเอ้ยเกรดเลยเกรดเลยเกรดเลยทันอยู่ทันอยู่เฮ้ยหมึกมาแล้ว เห็นไหมคือหมึกข้างหลังมันไวมากอ่ะ คือเราจะมัวแต่ชักช้าไม่ได้นะคะสไลด์ตรงเนี้ย เอาละไปครับไปไปไป นั่นแหละสวยครับ สวยครับ สวยครับโอเค เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาแล้วจึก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 โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรา เนี่ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ พยายามอย่าตาย เฮ้ย เอ้ย มาดึงเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเฮ้ยเวลามันจะหมดเลยเนี่ยมาดึงโอ้มันมัวแต่โดนช็อต รีบเข้าเส้นโอเคนึกว่าจะไม่ได้เข้าแล้วน่าจะเป็นแบบประสบการณ์ตายหน้าเส้นนะครับผม กำหมัดเลยทีเดียวเอาละครับก็ประมาณนี้สำหรับด่านหมึกนะครับผมก็
까지 살아남.
พอๆกับกิ้งก่าเลยนะครับ2ด่านนี้เป็นด่านที่อัปเดตเข้ามาใหม่อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ เอาละครับทุกคนก็นี่แหละครับกิจกรรมใหม่นะครับ Survival Time Machine ยังไงก็ใครอยากเล่นด่านใหม่ก็มาเล่นกันได้หรืออยากเก็บเฟืองก็มาเก็บได้นะครับผมบอกเลยว่าดีนะครับรวมถึงหน้ากาก 3S ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันกับแพชหน้านะครับถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตอะไรจ๊อบก็จะรีบมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปละอันยองบ๊ายบายครับโชคดีครับผมเจอกันครับ